พระธรรม1ซามูเอล บทที่ 13 ซาอูลมีอายุได้30 ปีเมื่อขึ้นเป็นกษัตริย์ และพระองค์ทรงปกครองอิสราเอลอยู่42 ปี ซาอูลเลือกอิสราเอล 3,000 คน ให้ 2,000 คนอยู่กับพระองค์ที่มิกมัช และในแดนเทือกเขาแห่งเบธเอล ส่วนอีก 1,000 คนอยู่กับโยนาธานที่เมืองกิเบอาในเขตเบนยามิน คนอื่นที่เหลือให้กลับบ้านไป โยนาธาน บุกโจมตีกองทหารรักษาการของฟิลิสเตียที่เมืองเกบา ชาวฟิลิสเตียได้ข่าวเรื่องนี้ แล้วซาอูลจึงสั่งให้เป่าแตรทั่วแดน และประกาศว่า ชาวฮีบรูจงฟัง ดังนั้นอิสราเอลทั้งปวงจึงได้ข่าวว่า ซาอูลโจมตีกองทหารรักษาการของฟิลิสเตีย บัดนี้ชาวฟิลิสเตียเกลียดชังชาวอิสราเอลยิ่งนัก ฉะนั้นเหล่าประชากรจึงรวมตัวกันมาสมทบกับซาอูลที่กิลกาล ชาวฟิลิสเตีย รวมตัวกันมาสู้กับอิสราเอล มีรถม้าศึก 3,000 คัน พลรถรบ 6,000 คน และมีทหารมากมายดุจเม็ดทรายที่ชายทะเล พวกเขายกมาตั้งค่ายอยู่ที่มิกมัชทางตะวันออกของเบธอาเวน เมื่อชาวอิสราเอลเห็นว่าสถานการณ์คับขันและกองทัพของตนถูกตีอย่างหนัก ก็ซ่อนตัวตามถ้ำ ตามสุมทุมพุ่มไม้ ตามซอกหิน และในหลุมในบ่อ บางคนก็ข้ามแม่น้ำจอร์แดนหนีไปยังดินแดนของกาดและกิเลอาด ฝ่ายซาอูลยังคงอยู่ที่กิลกาล กองทหารทั้งหมดที่อยู่ด้วยพากันขวัญหนีดีฝ่อ ซาอูลรออยู่7 วัน ตามที่ซามูเอลกำหนดไว้ แต่เมื่อซามูเอลยังไม่มาที่กิลกาล และคนของซาอูลเริ่มแตกทัพ ซาอูลจึงสั่งว่า จงนำเครื่องเผาบูชา และเครื่องสันติบูชามา แล้วซาอูลก็ถวายเครื่องเผาบูชา ทันทีที่ถวายเสร็จ ซามูเอลก็มาถึง ซาอูลจึงออกไปต้อนรับ ซามูเอลถามว่า ท่านทำอะไรลงไป ซาอูลตอบว่า ข้าพเจ้าเห็นไพร่พลกระจัดกระจายไป และท่านไม่ได้มาตามเวลาที่กำหนดไว้ ฝ่ายชาวฟิลิสเตียก็มาชุมนุมกันอยู่ที่มิกมัช ข้าพเจ้าคิดว่าชาวฟิลิสเตียจะลงมาถล่มเราที่กิลกาลแล้ว เราเองก็ยังไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย ฉะนั้นข้าพเจ้า จึงจำต้องถวายเครื่องเผาบูชา ซามูเอลตำหนิว่า ท่านทำตัวโง่เขลา ท่านไม่ได้ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน หากท่านได้ปฏิบัติตาม พระองค์คงจะสถาปนาอาณาจักรของท่านเหนืออิสราเอลตลอดไป แต่บัดนี้อาณาจักรของท่านจะไม่ยืนยง องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงเลือกคนที่พระองค์ทรงชอบพระทัยยิ่งนัก และทรงแต่งตั้งเขาให้เป็นผู้นำประชากรของพระองค์ เนื่องจากท่านไม่ได้ปฏิบัติตามพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วซามูเอลจึงไปจากกิลกาลสู่กิเบอาในเขตเบนยามิน เมื่อซาอูลนับจำนวนพลที่ยังอยู่พบว่ามีเหลือเพียง600คน ซาอูลกับโยนาธานราชโอรสและทหารที่อยู่ด้วยพักที่เมืองกิเบอาในเขตเบนยามิน ส่วนชาวฟิลิสเตียตั้งค่ายอยู่ที่มิกมัช มีโจร3กลุ่มจากค่ายฟิลิสเตีย กองหนึ่งไปยังโอฟราในแดนชูอัล อีกกองหนึ่งไปยังเบตโฮโรน ส่วนกองที่3เคลื่อนไปยังชายแดนเหนือหุบเขาเสโบอิมตรงข้ามถิ่นกันดาร ครั้งนั้นทั่วแดนอิสราเอลไม่มีช่างตีเหล็กเลย เพราะชาวฟิลิสเตียกล่าวว่า เกรงว่าชาวฮีบรูจะตีดาบหรือหอกใช้ ฉะนั้นเมื่อชาวอิสราเอลจะลับผาน คราด ขวาน หรือเคียว ก็ต้องไปหาชาวฟิลิสเตีย อัตราค่าจ้างคือเงินหนัก2 ใน 3 เชเขล เป็นค่าลับผานและจอบ เงินหนัก1 ใน 3 เชเขล เป็นค่าลับคราด ขวาน และประตัก ฉะนั้นในวันสงคราม ทหารที่อยู่กับซาอูลและโยนาธานไม่มีหอกหรือดาบสักคนเดียว เว้นแต่ซาอูลและโยนาธานเท่านั้นที่มี ขณะเดียวกันนั้น ช่องเขาที่มิกมัชมีกองทหารของฟิลิสเตียรักษาการอยู่